นุ่นวรนุชแนะนำหนูน้อยทายาทตระกูลสิงห์คนใหม่ น่ารักน่าชังมาก ก่อนหน้านี้คุณนนท์หรือสามีของน้องสาวต๊อดปิตินั้นได้ออกมาประกาศข่าวดีทายาทสิงห์คนใหม่ของตระกูลภิรมย์ภักดีคนที่2มาแล้วจ้า ล่าสุดนางเอกสาวนุ่นวรนุชนั้นก็ได้โพสต์ภาพต้อนรับหลานชายคนที่2พร้อมแคปชั่นระบุว่า ผมชื่อเด็กชายณภพครับ ลูกแม่เตยกับพ่อนนท์ครับ ท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างท่วมท้นเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่างานนี้อาจจะหลุดโฟกัสที่หน้าของนุ่นวรนุชเลยก็ว่าได้ค่ะ ช่างหน้าเด็กซะเหลือเกิน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ